คืองี้ เดี๋ยวจะมีผู้ชายมาหาฉัน ชื่อว่าเชษฐ์เดี๋ยวแกช่วยไปคุยกับเขาให้หน่อย
เขามาหาแกแล้วส่งฉันไปคุยแทนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาเป็นเจ้าหนี้แก แล้วจะมาทวงเงินแกจะมากระทืบแกแล้วแกจะส่งฉันไปโดนกระทืบแทนแก
โอ๊ย ภาพลักษณ์ฉันเนี่ยเหมือนคนชอบกู้หนี้ยืมสินมากเลยใช่ไหมฮะทุกคนถึงได้คิดว่าฉันเนี่ยหนีเจ้าหนี้
ใช่ แกไปสร้างเรื่องอะไรไว้ เล่ามาให้หมด
ก็ไปโหลดแอปหาคู่มาค่ะกะว่าจะคุยขำๆปัดไปปัดมาแล้วแอปเนี่ยมันก็เลยจัดผู้ชายที่เหมาะสมกับเราให้มาคุยคนหนึ่งคุยกันได้ 2-3 วันผู้ชายก็เลยอยากจะมาเจอตัวจริงอะค่ะ
เขาอยากไปเจอแก แกก็ไปเจอเขาดิจะส่งฉันไปคุยแทนทำไม
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะคะกลับมาที่เรื่องแอปหาคู่ พี่ก๊อฟทำแบบนี้เท่ากับพี่ก๊อฟนอกใจพี่ซินดี้นะ
เปล่านะคะคืองี้พี่กะว่าจะคุยกับผู้ชายแบบเล่นๆขำๆเฉยไม่เคยคิดจะนอกใจ
เอ้าพี่ซินดี้เขาก็เป็นผู้ชายให้พี่ก๊อฟวันเว้นวันอยู่แล้ว
มันไม่เหมือนกันค่ะน้องพอใจคนมันไม่แมนอะทำยังไงมันก็ไม่แมน 100% หรอกค่ะพี่แค่อยากจะคุยกับผู้ชายแมน 100% แบบขำๆพอมีแรงกระชุ่มกระชวยไม่เคยคิดจะนอกใจนะคะ
ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกอยู่ดีนั่นแหละค่ะถ้าผู้ชายคนนี้เขาเกิดจริงจังกับพี่ก๊อฟขึ้นมาพี่ก๊อฟจะทำยังไง
พี่คุยไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ก็เฟดเลิกคุยกับเขาเอง
อ่ะ จบเรื่องศีลธรรมไปแล้วนะคะต่อไปเป็นเรื่องของเจ๊บ้าง อีก๊อฟ ทำไมแกถึงไม่ไปคุยกับเขาจะส่งฉันไปคุยแทนเนี่ยฮะบอกมาเดี๋ยวนี้
อย่าบอกนะว่าในแอปนั้นแกใช้รูปเจ๊มิ้นแทนรูปแก
พี่หมอนฉลาดสมกับเป็นผู้บริหารจริงๆเลยค่ะนับถือ
อีก๊อฟบ้าปะเนี่ยทำไมแกไม่ใช้รูปตัวเองมาใช้รูปฉันทำไม
ก็ฉันเคยใช้รูปตัวเองแล้วอะ2 อาทิตย์ยังไม่มีใครคุยกับฉันสักคน แต่พอฉันเปลี่ยนเป็นรูปเจเท่านั้นแหละไม่ถึง2 ชั่วโมงมีผู้ชายเข้ามาคุยเลย
อุ๊ยแสดงว่าฉันก็สวยอะดิ
เจ๊ เขาเอารูปเราไปใช้เราต้องโกรธ
อ๋อเออใช่อีก๊อฟ แกเอารูปฉันไม่ใช้นะแกไม่ขออนุญาตฉันสักคำยังไงฉันก็ไม่ช่วยแก
นะเจ๊ช่วยแค่วันเดียวเองอยู่ฉันก็เลิกคุยกับเขาแล้ว
นี่แกใช้รูปฉันไปคุยกับผู้ชายอะคุยเสียหายหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ฉันไม่ไปคุยแทนแกแน่นอน
ต้องแล้วค่ะ
สาด ทีหลังอะขออนุญาตด้วยทำแบบนี้คืออะไร
ไม่ได้
เจ๊วันเดียวเอง
เจ๊มิ้นเสียหายเปล่า
จริง
เฮ้ย คุณเชษฐ์มา หล่ออะ
พี่ก๊อฟ เดี๋ยวเจ๊ไปคุยแทนให้นะ เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว
พอผู้ชายหล่อกลับลำสลังหักเลยนะคะ
น้องพอใจก็รู้ว่าเจ๊ชอบช่วยคน
รักสักทีได้ไหมช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีที่เจอแค่เพลอไปมองสบตาคู่นั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ คิดเหมือนกันใช่ไหม